ช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม
อยากอายอยากอายต้อง
นี่ครับช่าง นี่ข้างนอกข้างนอกอย่างก็
ข้างนอกสนิมข้างในสนาม
<laughs> ข้างนอกสนิมข้างในสนามครับ ดูดูดูแต่รถนะครับ เนี่ยเด็กฝึกงานนะครับผม นี่เขาบอกว่ายกเกียร์เองเลยครับผม ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับผม อย่าลืมติดตามนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ วันนี้เราว่างงานก็มาเขาซ่อมรถกันนะครับผม ว่างจากงานไถฮะ นี่ครับ นี่ดูครับช่าง เนี่ย นั่นแหละ ถอดคันเกียร์นะครับ ยกเกียร์ลง น้ำมันเกียร์แห้งแล้วก็ใส่เกียร์ไม่ได้ แม่นปะ ใส่เกียร์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า นี่นี่ดูวิธีการแน่เป็นไง เก็บเอาเอาน็อตลงไปข้างล่าง ก็จะเยิ้มเยิ้มนิดนึงนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมพามาดูข้างล่างนะ ผุมากเลยคันนี้สุดๆ
ข้างนอกสนิมข้างในสนาม
เก็บเก็บเก็บลงถาดเลยสีขาว รุ่นช่างเบื่อครับ ดูดิ ถอดน็อตหมดทุกตัวแล้วนะครับ เตรียม เตรียมยกลงนะ ตัวนี้เป็นรถดูดน้ำนะครับผม ลูกค้าเขาเอาเข้ามาทำ รีวิวเลยแม่เนี่ย นี่นะนี่นะมารีวิวนะ นี่ครับเป็นรถดูดน้ำนะครับเอาไว้ดูดน้ำนะปังนะ เขาจะต่อเพลามา ต่อเพลามาใส่ตุ๊กตาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเวลาไอ้นี่ก็จะถอดเพลา วิ่งมาใส่เพลาข้างบนนะครับปั่นน้ำนะครับ เวลาเสร็จแล้วก็ จะ ถอดมาใส่วิ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่ะยกยกยก
เป็นไงสร้างเป็นไง
นะ หัวหน้าใหญ่เราเนี่ยนะครับคนที่ขับรถเกี่ยวให้ผมนะครับเนี่ยคนนี้ เอา เขาบอกว่ายังไหวยังไหว จิ๊บจิ๊บครับ มันเกียร์แห้งนะครับผมแห้งก็ประมาณนี้ครับจริงๆมันจะเยอะกว่านี้นะ พี่น้อง ยกยกยก สัมภาษณ์เนี่ย
ว่าได้
ถอดตัวนี้ออกก่อนไหมเบอร์สิบสี่ไหม
สิบสี่สิบสี่
ที่สี่กุญแจ
เฮ้ยสิบสองลูกบล็อก
สิบสองบล็อกนั่นแหละนั่นแหละ
ยาวบ่
แล้วก็ได้ดามคัน ตัวนี้ก็เสือกเชื่อมไว้อีกเนาะ
อืม จะเป็นซากอันใดก็ได้
สนิมคือ
ข้างนอกสนิท
นอกสนิมในสนาม
ว้าคือแบบฮะ ที่เธอโต คือหวังนอนนะเนาะเขาจะพาไปโรงพยาบาล
หืม
เเขาจะเอามาประยุกต์ใช้ด้วยนี่ ไปโรงพยาบาลเนาะ เอาหางขึ้นรถเด้ เขาจะเอามา นอนบริการเด้ ใส่ล้อนะ
อ่ะ หมดบอก อ๋อ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube แม่แดงแทร็กเตอร์นะครับ
ได้พี่ได้
อ่ะฝากติดตามนะครับจะได้ยกเกียร์ลงแล้วนะครับผม